รายการนี้เหมาะกับเก้งกวางทุกเพศทุกวัย ตุ๊ดเด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือคำเตือน บริษัทการณพัฒน์ฟิล์มภูมิใจเสนอ รายการ เดอะสตาร์โชว์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแคมเบลค่ะ
การค่ะ
กลับมาเจอเจอรายการ เดอะสตาร์โชว์ นะคะ ทุกค่ำคืน
ค่ะ ก็พบกับเราเป็นประจำนะคะกับเราสองสาวกับอีกหนึ่ง
ใจเย็นคุณใจเย็น
กับเราสองสาวกับอีกหนึ่ง หนึ่งเชือก
หนึ่งแป้นหนึ่งแป้น
หนึ่งพัง
เอาเถอะค่ะ
ค่ะกับอีกหนึ่งนางแล้วกันนะคะ
นะคะ
กับน้องแนนนะคะแนนซี่นะคะสาวเซ็กซี่ประจำทีมงาน
ก็ ก็มีเรื่องเล่า
ค่ะ
มาตอนนี้ก็เป็นข่าวโด่งดังอย่างที่ทุกคนทุกคนในประเทศไทยก็ได้จะได้รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ใช่ ค่ะ
มีหนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปีกับ
สาวอายุสิบสามค่ะ เด็กสาวนะคะ
ก็ น่าสงสารน้องมาก เป็นเขาบอกว่าตอนเขาไม่ปักใจเชื่อนะว่าเป็นคนเดียว เขาบอกว่าต้องเป็นหลายคนแน่นอน
แต่ดิฉัน
บางบางคนอาจจะไม่รู้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนคืออะไร
ก็คือ อ่าน้องนามสมมติทุกคนคงจะรู้จักชื่อแล้วนะคะว่าน้องอะไรนะคะก็เอาชื่อว่าน้องเอแล้วกันนะคะนามสมมตินะคะให้เกียรติกับน้องเขา น้องเอเนี่ยก็ได้เดินทางนะคะ จากจังหวัดสุราษฎร์นะคะธานีนะคะ เพื่อจะเดินทางกลับบ้าน มาเดินทางมากับพี่สาวสองคนนะคะ โดยรถไฟโดยสารนะคะ เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่
เป็นเป็นรถตู้นอนด้วยเป็นรถตู้นอน
เป็นรถตู้นอนค่ะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์คือ
ไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดคือน้อง กลายมาเป็นศพโดนเอ่อข่มขืน
เพราะว่ามีผู้ชายอยู่สี่คนนั่งทานเหล้ากันในในตู้รถนอนนั่นแหละค่ะแล้วก็มีผู้ชายคนเนี้ย ชื่อเราอ่ะไม่บอกแล้วกัน
ก็คือผู้ชายคนนี้ก็
ได้เสพยาบ้าบนรถตู้บนรถรถตู้ไอ้รถไฟฟ้ารถไฟนะคะรถไฟนะคะ
<coughs> รถไฟค่ะ ผู้ชายคนนี้ก็คือพนักงานนะคะทำความสะอาดบนรถไฟรถไฟแห่งนี้เองนะคะ
เขาเรียกว่าคนปูที่นอนคนปูที่นอนมันมีทั้งหมดอ่า
ค่ะ สี่คน
สี่คนแต่ว่า เอาปูทั้งหมดสามสิบสองเตียงแต่ว่าเนี่ยแหละเขาบอกว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดกับกับกับผู้ตาย
ใช่ แต่ดิฉันเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันเนี่ยโดย ดิฉันดูข้อมูลเชิงลึกแล้วนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะคะ แต่ดิฉันก็เดี๋ยวจะบอกให้ว่ายังไง คือดิฉันดูแล้วดิฉันก็คิดว่าผู้ชายคนที่กระทำชำเราน้องคนนี้ น่าจะลงมือทำโดยคนเดียว เพราะว่าดิฉันเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกคือที่หน้าเฟซของผู้ชายคนนี้ ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเขาเองเนี่ย ผู้ชายคนนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา เพิ่งจะเลิกกับภรรยา แล้วก็โพสต์ด่าภรรยาทุกวัน แล้วก็เป็นผู้ชายที่แบบว่าเกเรนักเลง โพสต์ด่าแบบว่า กร่างไปทั่ว คือพฤติกรรมที่ออกทางหน้าเฟซเนี่ยจะบ่งบอกได้ถึงนิสัยอุปนิสัยใจคอของบุคคลคนนั้นนะคะ ว่าเป็นคนประเภทไหน เป็นคนอย่างไรจิตใจอย่างไร เพราะหน้าเพจของเขาเนี่ยหน้าเฟซของเขาเองเนี่ยมีแต่ถ้อยคำที่หยาบคายและรุนแรง ท้าตีท้าต่อย คือเป็นอย่างนี้ ในสำนวนเฟซเขาเป็นอย่างนี้หมดเลย ดิฉันจึงปักใจเชื่อว่าการกระทำครั้งนี้เขาอาจจะกระทำคนเดียวอย่างแน่นอน
แต่ว่าแต่ว่าที่ที่ได้ดูข่าวมานะคะหลายๆช่องเขาก็บอกว่าเขาเขาไม่เชื่อแม้กระทั่งแม่เขาเองหรือว่าพ่อเขาเองเขาก็บอกไม่เชื่อว่าทำ ว่าว่าว่าทำกับน้องคนเดียวเพราะว่า จะจะคิดคิดได้ยังไงหลายๆอย่างในหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เลยเปลี่ยนเขาก็เลยเปลี่ยนการแถลงข่าวจากที่สน.ตรงนั้นไปที่ไปที่กองกองทัพของทหารเพื่อไม่ให้โดนประชาทัณฑ์เพราะว่าคนไปดักรอกันเยอะมากเป็นหลายพันคนเลยคือหลักดักรอแน่นอนแล้วน้องเอาน้องโยนมาจากรถรถไฟ
ค่ะ เพราะมันเป็นคดีสะเทือนขวัญของสังคมมาก
ข่มขืนเสร็จนะคะแล้วก็ปาดไม่ได้ปาดคอไม่ได้ปาดคอ
ไม่ได้ปาดคอจับน้องโยนลงไปจากรถไฟ
อ่า
ทั้งๆที่น้องยังมีลมหายใจอยู่ แต่อาจจะคงจะหมดสติในขณะที่จับโยนลงไป
น้องนอนในลักษณะตัวงออืม
ค่ะ
ก็เป็นเราก็เสียใจด้วยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วสมัยนี้มันก็แบบทุกวันทุกวันเลยนะมันเป็นอะไรแต่รุนแรงงั้นเลย แล้วก็ได้ดูคลิปอีกคลิปหนึ่งก็แบบผู้หญิงนักศึกษาสาวมาเปิดนู่นเปิดนี่ให้ดู โอ้แม่เจ้าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเรานี่ สงสารคุณพ่อคุณแม่นะที่ส่งให้เรียน
มัน คือความเปิดกว้างของสังคม การที่เราเจริญทางวัฒนธรรมมากเกินไปเปิดรับวัฒนธรรมจากตะวันตกมากเกินไปมันมีทั้งข้อดี แต่ข้อเสียที่ตามมาดิฉันดูๆแล้วมันจะมากกว่าข้อดีนะคะ
มันก็แน่นอนมันก็แน่นอน
สมมติเรารับดีมาสองแต่เสียไปสักแปด อย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันตั้งแต่ฉันตอนดิฉันเด็กๆเนี่ยดิฉันจำความได้ว่าประเทศไทย เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์น่าอยู่อบอุ่นเดินไปที่ไหนก็มีแต่ผู้คนที่ใจดียิ้มแย้มเมตตาปราณี ดิฉัน อยู่เอ่อเกิดที่สาธุประดิษฐ์นะคะ คือเมื่อก่อนสาธุประดิษฐ์เนี่ยจะเป็นสวนแต่ทุกวันนี้เป็นตึกเป็นปูนไปหมดแล้วเป็นถนนคอนกรีตไปหมดแล้ว คือดิฉันสมัยเด็กๆถ้าเกิดหิวก็สามารถที่จะขึ้นบ้านใครแล้วก็ทานข้าวบ้านนั้นได้เลย
แต่สมัยนี้ไม่ได้ไงพัฒนาการมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเอออ่ะล่ะก็เมาท์มอยเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะจ๊ะกับช่วงแรกนะคะก็แสดงความเสียใจกับน้องด้วยก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ ค่ะ ก็ขอให้เอ่อกฎหมายนะคะที่ตอนนี้คุณบุ๋มเอ่อบุ๋มปนัดดานะคะ กำลังขอลงรายชื่อร่วมรายชื่อนะคะเพื่อ
หนึ่งพันรายชื่อ
หนึ่งแสนรายชื่อค่ะ
เออหนึ่งแสนรายชื่อ
เพื่อเปลี่ยนกฎหมายฉบับนี้นะคะให้เป็นโทษประหารชีวิตนะคะก็ขอให้เราช่วยกันลงนะคะ ลงนามให้คุณบุ๋มด้วยเพื่อจะได้รวบรวมรายชื่อส่งเสนอร่างกฎหมายใหม่นี้ขึ้นมาให้มันเป็นกฎหมายที่เข้มงวดและเข้มแข็งมากกว่านี้
ค่ะอ่ะช่วงที่สองกลับมาเจอเจอกับช่วง
ชมโชว์ค่ะวันนี้ก็เป็นโชว์ของ The Star Cabaret ค่ะวันนี้จะไปพบกับมาดอนน่า
มาดอนน่าของเรานะจ๊ะ
มาดอนน่านะคะไม่ใช่มาเดอร่านะคะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจะมาบ่งบอกว่า อ่ารินจีมีประโยชน์อะไรกับคุณบ้าง นะคะ
ค่ะส่วนคลิปเป็นข่าวของการวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องสนุกโปกฮาค่ะ เป็นเรื่องของ สาวประเภทสองของเรานี่แหละค่ะแต่เธอมาลำพึงลำพันอย่างฮามาก เดี๋ยวเราก็ไปชมคลิปกันนะคะ
ค่ะแล้วก็ช่วงต่อไปเป็นช่วงของคลังประวัติศาสตร์ของคุณแนนซี่นะคะ
ค่ะ
วันนี้ปิดท้ายด้วยเธอเห็นผีหรือเปล่า
ไม่ค่ะวันนี้ก็คงจะปิดท้ายด้วยคลังประวัติศาสตร์ค่ะ
อ่าคลังประวัติศาสตร์นะคะ
และก็ขอแจ้งเตือนท่านผู้ชมนะคะวันที่สิบนะคะสิบเอ็ด แล้วก็สิบสองโดยเฉพาะวันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะไปร่วมกันทำบุญนะคะวันเข้าพรรษานะคะวันที่สิบเอ็ดก็วันอาสาฬหบูชาก็อย่าลืมไปเวียนเทียนนะคะเข้าวัดเข้าวาจูงลูกจูงหลานพาครอบครัวไปร่วมกันทำบุญนะคะวันเข้าพรรษาของไทยมาถึงแล้วแต่ที่การจะเรียนเชิญแอร์จะเรียนชี้แจงนะก็คือวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามวันนี้ทางรายการเราของงดออกอากาศนะคะเนื่องด้วยจากบุคลากรของเราต้อง
เพราะว่า หยุดทำการ
หยุดทำการนะคะทำการแสดงนะคะ
นะคะ ทำไมทำไมก็ต้องมาเป็นกรรมกรอีกวันอีกสองวัน
ค่ะ
<laughs> เอา
ช่วงนี้ก็ไปพักเบรกโฆษณากันดีกว่านะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับเราสองคนในช่วงที่สองของรายการค่ะ ผลิตภัณฑ์น้องฝนครีมครีมหน้าใสครีมหน้าเด้งสบู่โกจิเพียงท่านฟอกทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีผิวของท่านจะขาวดุจใยไหม สบู่โกจิยังมีครีมไข่มุกโกจิ ครีมพอกหน้ากลางวันกลางคืนโกจิ ใช้แล้วผิวพรรณคุณจะดูเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระ สิวฝ้ากระจะจางลงเมื่อคุณใช้ชุดโคลอโรฟิลและน้องฝนครีมยังมีชาจีนลดหน้าท้องจัดจำหน่าย ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ในช่วงที่สองของรายการ The Star Show ค่ะ
ช่วงนี้ไปชมโชว์ก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวกลับมาเมาท์มอยกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเมาท์มอยกันเยอะไปในช่วงแรกเอาไปชมโชว์ก่อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงค่ะ เอ่อเมื่อหัวรายการนะคะท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นแล้วนะคะ นั่นคือการซ้อมเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของ The Star Cabaret Show ของเรานะคะ
อ่า
ก็คงจะเห็นการซ้อมของน้องๆกันไปนะคะ ที่การให้ดูเมื่อหัวม้วนรายการนะคะ และช่วงนี้ก็ไปชมโชว์ของจริงของ The Star Cabaret กันก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ กับเราสองคนค่ะ
Greta Garbo and Monroe, Dietrich and DiMaggio, Marlon Brando, Jimmy Dean, on the cover of a magazine. Grace Kelly, Carlotta Jean, picture of a beauty queen. Gene Kelly, Fred Astaire, Ginger Rogers, dance on air. They had style, they had grace. Rita Hayworth gave good face. Laura Catherine Lana too. Bette Davis, we love you. Ladies with an attitude, fellas that were in the mood. Don't just stand there, let's get to it. Strike a pose, there's nothing to it.
ถ้ามื้อนี้ไม่รู้จะนั่งดื่มนั่งทานที่ไหน เราอยากให้คุณแวะมาสัมผัสที่ ที อาร์ โม Restaurant Coffee Shop บริหารงานโดยคุณเมย์ อยู่ตรงข้ามทางเข้าโรงแรมขุนเฉวงรีสอร์ท บรรยากาศร่มรื่น อาหารดี ดนตรีเพราะ ต้อง ที อาร์ โม Restaurant Coffee Shop ไม่ว่าคุณจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ งานรื่นเริง ที อาร์ โม Restaurant Coffee Shop ก็พร้อมที่จะให้บริการ ไม่เชื่อคุณต้องลองแวะมาสัมผัสด้วยตัวคุณเอง ที อาร์ โม Restaurant Coffee Shop ช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สนับสนุนโดย Beauty Beauty วิกนำเข้าจากเกาหลี เส้นผมทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาต้อง Beauty Beauty วิกนำเข้าจากเกาหลี ค่ะผ่านพ้นกันไปนะคะกับโชว์สวยๆงามๆนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วง
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดเอาเลยเหรอ ไม่เมาส์มอยเลยเหรออีกสักนิดนึงมา
ค่ะ ก็ได้ค่ะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากก็บอกว่าจะจะชมโชว์ของเราได้นะคะ เราเอามาที่เกาะสมุยหาดเฉวงของเรามีโชว์สามรอบ อืมรอบแรก
สองทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วก็
สามทุ่มครึ่งค่ะ
ต่อด้วย
สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
หรือว่าจะดูทางเอ่อ
เวิร์ไวเว็บ
อินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู เว็บแคม ดอท คอม นะจ๊ะอาช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้ลิ้นจี่มีประโยชน์กับคุณอย่างไรบ้าง ลิ้นจี่นี่คือต้นต้นกำเนิดนี่มาจากจีนเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นผลไม้โปรดของ
ฮ่องเต้
หยางกุ้ยหยางกุ้ยเฟย
หยางกุ้ยเฟย
หยางกุ้ยเฟยนะคะ คุณทานวันละสามผลคุณจะได้วิตามินซีที่ต้องการต่อวันนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคเหน็บชาได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งร้อยกรัมนะคะ เพิ่มพลังงานให้ได้หกสิบหกเอ่อแคลอรี่เชียวนะคะ แล้วก็ป้องกันไขมันอุดตัน เสริมสร้างกระดูกนะคะ ช่วยระบายหรือย่อยอาหารได้ เรียกง่ายๆว่ารวมๆว่ามีวิตามินที่สูง เป็นผลไม้ที่ใกล้เคียงกับส้ม
ใช่
ส้มก็มีวิตามินสูงเหมือนกัน
จริงๆลิ้นจี่เนี่ยปลูกได้ทุกภาคนะคะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เคยทราบนะคะว่าลิ้นจี่เมื่อก่อนนี้กรุงเทพมหานครของเราก็ปลูกลิ้นจี่นะคะ โดยเฉพาะที่เอ่อทางฝั่งธนคือแล้วก็ทางฝั่งก็คือฝั่งธนบ้านฉันพระรามสามเนี่ยสาธุประดิษฐ์เนี่ยบ้านเกิดฉันดิฉันยังเคยไปเก็บต้นลิ้นจี่กินในสวนเลย เพราะเมื่อก่อนเนี้ยอากาศบ้านเมืองเรามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกเราไม่ได้ร้อนทุกวันนี้
ใช่ เย็นเขาบอกเย็นมันก็เลยปลูกขึ้นง่าย
ใช่เวลาฤดูหนาวทีเนี่ยพูดทีเนี่ยควันออกปากเลยนะคะ หนาวมากจะต้องก่อไฟผิงกันเลยเพราะหนาวจริงๆแต่สมัยนี้
ก็ที่รู้ๆอยู่ก็เดิน
หนาวสองชั่วโมง
เดินเดินเหงื่อตกเหงื่อแตกกันเลย
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ฝนฟ้าก็เยอะนะคะ ก็อยากจะออกมาเตือนว่าคุณควรจะหยุดใช้อะไรบ้างหรือว่าคุณควรจะทำอะไรบ้างเวลาที่เขาประกาศอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะบอกว่าถ้าเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเนี่ย คุณต้องปิดวิทยุเลยอันดับแรก วิทยุของคุณหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณน่ะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวไฟมัน
จะเป็นตัวสื่อนำไฟฟ้า
หรือสื่อไฟฟ้าแล้วก็ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรได้ด้วยนะคะ
ใช่ โดยเฉพาะโทรทัศน์เนี่ยสำคัญ
ค่ะ แล้วก็ถ้ารู้ว่าลมมันแรงมากๆเนี่ยก็หาไม้มาตรึงไว้ตรึงประตูไว้เหมือนทำทำลักษณะแบบนี้ตรึงประตูไว้กากบาทไว้
ค่ะ ค่ะกากบาทนะคะ
หรือว่าแปะสกอตเทปไว้ก็ได้ค่ะถ้าลมมันแรงกลัวกระจกมันจะแตกนะคะ แล้วก็วิธีที่สามก็คือก็ห้ามอยู่ใต้ต้นไม้นะคะอันดับแรกคือห้ามอยู่ใต้ต้นไม้
เพราะจะเสี่ยงต่อการโดนฟ้าผ่าอย่างมาก
ใช่แล้วก็ห้ามใช้โทรศัพท์ด้วยโดยเด็ดขาด อันนี้เน้น
สำคัญเลย
โทรศัพท์ห้ามใช้โดยเด็ดขาด
เพราะเป็นสื่อนำไฟฟ้าตัวฉกาจเลยค่ะ
นะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ว่าจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายหรือว่าเทียนอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ด้วยเผื่อว่าไฟดงไฟดับนะ
ไฟฉายไฟแช็กนะคะ
อืม แล้วก็ประชาชนที่อยู่ใกล้ก็ ที่เสี่ยงภัยอย่างเงี้ยคอยฟังคำตักเตือนของของเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
ว่าเขาให้ควรจะไปไหน ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ โทรไปที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า นะจ๊ะ
เน้นอีกทีนะคะหนึ่งหกหกเก้าค่ะ
หนึ่งหกหกเก้านะคะ แล้วก็คุณก็แจ้งไปได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่มาจัดการให้เองว่า
เลขสองหลังสวยเนาะ
หกเก้าเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> โอเค ออกมาเตือนเรื่องฝนฟ้าดูช่วงนี้ก็ลมแรงเมื่อเช้ากันเบมาทำไฟ โอ้โห ขับรถไม่ได้เลยเพราะว่าลมมันตีรถเออต้องจอดรถเลยอ่ะ
ลมแรงมาก ใช่เพราะว่าที่นอนลมปังปังปังขนาดบ้านใช้ประตูแน่นหนาแล้วพัดปังปังปังจะไม่ได้นอนเลยเมื่อเช้าค่ะเพราะลมแรงมาก
ลมแรงมากแต่ไม่มีฝนนะแต่ลมแรงลมแบบว่าเครื่องบินอ่ะ เครื่องบินจะมาลงที่สมุยจากภูเก็ตนะคะเราจะมาลงที่สมุยแต่ต้องตีย้อนกลับไปที่ภูเก็ตเหมือนเดิมเพราะว่า
ต้องหยุด
ไม่สามารถ landing ได้นะคะ ก็ระวังระวังกันไว้นิดนึงดูฟังข่าวไว้ก่อนเนาะโอเคจ้ะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็สู่ช่วงคลิปเป็นข่าวคลิปเป็นข่าวคลิปโดนของการนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องคลิปของสาวประเภทสองท่านหนึ่งซึ่งออกมาพันธนาการนะคะเอ้ยมาลำพึงลำพันถึงเรื่องความรักของนางนะคะความรักของนางจะเลิศหรูอลังการที่นางลำพึงลำพันไหมเราไปฟังนางกันเลยดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ช่วงคลิปเป็นข่าว สนับสนุนโดย บิวตี้ บิวตี้ น้องฝนครีม ครีมหน้าใส ครีมหน้าเด้ง สบู่โกจิ ครีมฟอกหน้า ครีมพอกหน้าฉุดชีวิตชีวาผิวต้อง บิวตี้ บิวตี้ น้องฝนครีม
ค่ะ ก็ วันนี้กัดอัดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ อยากจะบอกเรื่องของกระเทยเอ้ย อยากเล่าเรื่องของกระเทยคนหนึ่งที่ยอมมาตลอดอะค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า กัด คบกับผู้ชายคนหนึ่งมา เมื่อเข้าพรรษาปีที่แล้ว กัดเจอเขาที่วัดเนยยี่ ปีนี้ปีชงกัดไงคะ กัดก็เลยไปเจอกับเขา ปีที่แล้วก็ชงค่ะ ก็เลยไปเจอเขา คือก็บอกเขานะคะว่ากัดเป็นกระเทย เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรกัด เราเคยจะมีอะไรด้วยกันด้วยนะคะ พอเข้าท่าพอกัดตั้งท่า เขาก็ลูบลูบคำคำเขาก็เหมือนมีอารมณ์นะคะ แต่พอเขาคำไปเจอของกัดอะ เขาก็นิ่งไปอะค่ะ กัดก็รู้ว่ามันใหญ่มากอะแต่เขาก็หายไปเลย เอาจริงๆอย่างนี้ก็ก็เงิบเหมือนกันนะคะ แต่แบบ มันก็มีหลายเรื่องอะค่ะกัดก็ยอมเรื่องไหนยอมได้กัดก็ยอม เขาเคย บอกคนอื่นว่า เขาไม่ได้คบกับกัด เขาอะบอกว่าเขาเลิกกับกัดไปแล้ว แต่แม่ของกัดอะไปขอร้องให้เขาคบกับกัดต่อ ไอ้เหี้ยหนีบหูฟังเลย เหี้ย ถึงแม่เออมันเขาไปเอาบอกคนอื่นแล้ว แม่บอกให้คบกับกัดต่อ ทำไมต้องพูดถึงแม่เราด้วยวะ น้ำตาไม่ไหลเลยอะ ไม่ต้องแม่พูดถึงแม่เราด้วยวะ กูแอปแมนมาตลอดอะเหี้ยแม่กูรู้เลยไอ้สัส กูก็บอกเพื่อนเตะบอลเพื่อนเตะบอล มึงบอกแม่กูปุ๊บ แม่กูรู้เลยไอ้เหี้ย ยังไม่รวมอีกหลายๆเรื่องนะเว้ย เวลาไปบอกคนอื่นอะ ทำไมต้องแบบต้องบอกว่าโสดด้วยวะ ทำไมแบบ ไม่เลี่ยงหาคำตอบอื่นวะเยอะแยะไปอุ้ยท้องฟ้าสวยจังมึงก็เปลี่ยนเรื่องไปสิเหี้ย มีมีที่เด็ดกว่านี้อีกนะคะไม่นาน เขาไปบอกเด็กแว้นแถวบ้าน ว่าตุ๊ดเป็นตัวถ่วงกับชีวิตเขา เหี้ย มันน่ารังเกียจมากเลยเหรอ ไอสัตว์กูหนักเจ็ดสิบยังถ่วงไหนวะเหี้ย ปากซีด อุ้ยผิดสีอ่ะ ถ่วงเหี้ย
ลืม ลืม
เสียใจอ่ะ ก็ไม่ได้ขอให้เชื่อนะแต่คลิปนี้อ่ะ ก็ไม่ได้ขอให้แบบมาเข้าใจเรานะเว้ย แค่แบบ เราอ่ะไม่เคยบอกให้แบบอยู่มาเลยนะเว้ย เราอ่ะ แค่ซื้อไอโฟน เอาทำไมหน้ามืดอ่ะ พี่โจ คอมหน้ามืดอ่ะโอ้ยเอาสว่างแล้วค่ะ ใช้ไม่เป็นอีดอก ที่บ้านมีแม็ก เราอ่ะไม่เคยขอให้อยู่เลยนะเว้ย เราเคยแบบ ก็เคยแค่ซื้อไอโฟน จ่ายค่าเทอมค่าบ้านไอ้สัตว์กูส่งมึงเรียน เอ แบค กูส่งเองเรียนรามเหี้ย มึงบอกหาอะไรใกล้กันเจอกันได้ทุกเย็นไอ้สัตว์ บอกมหาลัยกูสนามกีฬาใหญ่ เหี้ยทททใช่ของมอกูปะล่ะ ใช่ปะวะ เออ ก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่ได้ขอให้เชื่อ ไม่ได้ขอให้มาเข้าใจกัน แค่ขอให้รู้ไว้ว่า กระเทยไม่เคยนอกใจ แต่งหน้าไหมวะ ค่ะ
ค่ะก็ผ่านพ้นกันไปนะคะในช่วงคลิปเอ่อคลิปเป็นคลิปเด่นคลิปโดนนะคะ
ของสาวประเภทสองคนหนึ่งเขาบ่นยังไงบ้าง
ค่ะ
เขาร้องเป็นกลอนเลยหรือเปล่า
เขาก็บ่นแล้วก็แบบว่ามีลีลาประกอบเพลงอ่ะดิฉันก็ดูแล้วขำๆดีมันก็สนุกดีไม่ซีเรียสนะคะ
ก็ถือว่าคลายเครียดกันไปนะจ๊ะ
ก็ พยายามคิดว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องจริงของชีวิตเขาเขาคงจะเล่นสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็คลายเครียดดีก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะให้รับชมกันค่ะ
โอเค
ช่วงนี้คุณแนนพร้อมยังเอ่ยกินกล้วยกินอ้อยเสร็จหรือยัง
น่าจะน่าจะพร้อมแล้วนะคะงั้นพักเบรกสักครู่แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอเจอกับพลังประวัติศาสตร์ของคุณแนนซี่ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์บิวตี้วิกนำเข้าจากเกาหลี เส้นไหมดีทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีทุกแบบทุกสไตล์ให้คุณเลือกใช้ตามแต่เวลาตามต้องการ Beauty Beauty ยังมี hair hairpiece เปียให้คุณเลือกใช้ตามโอกาสเวลาในงานต่างๆ สนใจติดต่อเรามาสิคะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง สาม แปด หก ห้า สาม การณพัฒน์สาวสองล่าง ตัวแทนจำหน่ายเกาะสมุย Beauty Beauty วิกนำเข้าจากเกาหลี ช่วงนี้พบกับช่วงคลังประวัติศาสตร์ สนับสนุนโดย เบสบีชบังกะโล พักที่ไหนไม่อุ่นใจ ราคาเบาสบายต้องแวะมาพักที่เบสบีชบังกะโล เบสบีชบังกะโลพร้อมให้ท่านได้พักอย่างอุ่นใจ บริหารงานโดยคุณนัทเบสบีชบังกะโล
ค่ะสวัสดีค่ะกับคุณแนนอีกครั้งนะคะ ในช่วงคลังประวัติศาสตร์นะคะ
ค่ะวันนี้จะมานำเสนอของ
วันนี้จะเสนอจอมนางแห่งราชสำนักไทยนะคนที่ห้า
ค่ะคนที่ห้าคือใครคะ
คือโสมนัสองค์หญิงผู้ทรมานกับโรคร้ายนะคะ
อ่าเราก็มารับประวัติกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง
สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัส
คง
วัฒนาวดีนะคะ ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่
ค่ะ
คือที่น่าสนใจคือท่านทรงพระท่านทรงสถาปนาเป็นมเหสีนะคะ เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่
ค่ะ
แต่ท่านสวรรคต สิบ ตุลา สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ก็แค่ปีเศษๆได้เลย
อืม
คือถ้าเป็นถ้าพูดถึงตามตามคำทั่วไปง่ายๆฟังง่ายๆเนี่ย คือท่านจะเป็นลักษณะของเป็นผู้หญิงที่ เป็นโรคโรคง่ายก็คือป่วยกระสอบกระแสตลอดเวลาคือเป็นคนขี้โรค
เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ เป็นคนขี้โรค หลังจากที่ท่านได้สถาปนาเป็นมเหสีของรัชกาลที่สี่
ค่ะ
นะคะ ก็ เป็นที่ คือพูดง่ายๆคือรัชกาลที่สี่ท่านชอบชอบชอบพระองค์มากเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่สวยสง่าในสมัยยุคนั้น แล้ววันหนึ่งท่านก็ตั้งครรภ์ รัชกาลที่สี่นะคือทรงอยากจะได้พระพระโอรสมาก เสร็จแล้วระหว่างที่ตั้งครรภ์ท่านก็เกิดการตกเลือด ที่ตกเลือดทุกวันประมาณสี่ห้าวันตกเลือดทุกวันเลยตกเลือดทุกวันทุกวันแต่อยู่โรคนั้นก็หายไป แล้วจนประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยวันหนึ่งท่านก็เป็นอีกคือเป็นมากเลยเหมือนลักษณะคล้ายๆกับว่า ท่านจะออกออกลูก แล้วท่านก็ออกลูกจริงๆ ในวันนั้น แต่ท่านออกเป็นพระอรรถนะคะออกเป็นพระอรรถ แต่เพียงแค่ แค่ไม่เท่าไหร่พระอรรถแล้วก็สิ้นใจ
สิ้นเอ่อสิ้นชีวิต
สิ้นใจ แล้วพระองค์ก็ ไม่นานพระองค์ก็ สิ้นพระชนม์
ตาม
ตาม
ผู้ชาย
คือ เขาเป็นคนที่ขี้โรคกระสอบกระแสสร้างความแบบโสมนัสให้กับรัชกาลที่สี่มากคือท่านเสียใจมากถึงขนาดท่านสร้างวัด สร้างสร้างวัดถวายให้กับท่านนะคะคือในปัจจุบันก็คือ วัดโสมนัสราชนารามที่พระองค์เคยทีมอยู่
อ๋อวัดโสมนัสนี่เอง
ค่ะนั่นคือรัชกาลที่สี่ทรงสร้างอุทิศ
ให้กับพระองค์ท่าน
ให้กับ พระองค์ท่านนะคะ
ตอนนั้นน่าสงสารนะน่าสงสารพระองค์ท่านมาก
ค่ะ แต่แต่วันที่พระองค์ท่านขึ้นสถาปนาเป็นพระมเหสีเนี่ยท่านมีอายุแค่สิบเจ็ดถึงสิบแปดพรรษาเท่านั้นเองคือนับว่าเป็นพระมเหสีที่
อายุน้อยที่สุด
อายุน้อยที่สุดแห่งรัตนโกสินทร์ของเรานั่นเองนะคะ แบบ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็คือใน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 ประวัติศาสตร์ที่หามาได้เนี่ยประวัติท่านจะมีแค่นี้แต่ถ้าเกิดอยากรู้ประวัติท่านอีกมากที่ว่าประวัติศาสตร์ ไปที่ ประวัติของท่าน
ก็จะได้ก็ได้จะได้พบ
จะหาเพิ่มเติม
อ่าประวัติอ่าเพิ่มประวัติต่างๆของพระองค์ท่าน
เพิ่มเติมของพระองค์ท่านเพิ่มเติม
ว่ามาจากไหนหรือว่าอาจจะมีข้อมูลต่างๆไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ ไม่ใช่มีแค่นี้นี่คือนี่คือแบบย่อๆที่เราสามารถหาข้อมูลได้นะคะ
พระองค์ท่านอย่างเดียว ส่วนย่อมา เออส่วนย่อมา เนาะ
ค่ะ
อ๋อก็เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะกับคำประวัติศาสตร์ของคุณแนนซี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่สิบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สิบเอ็ด สิบสองนี้ทางรายการเราจะไม่ดำเนินรายการนะเพราะว่าเป็นวันหยุด
ค่ะ
นะคะก็จะพักสามวัน นะคะแล้วก็ช่วงนี้เบลแล้วคุณแนนซี่แล้วก็คุณการขอลาไปก่อนนะคะกับเพียงเท่านี้แล้วก็มาเจอเจอกันใหม่เรากันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Beauty Beauty วิกผม เบสบีชบังกะโร โรงแรมขุนเฉวงรีสอร์ท บิวตี้น้องฝนครีมหน้าใส บริษัทการนภัสฟิล์ม